สวัสดีชาวราศีสิงห์ค่ะ คือเกิดกลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายน แต่เช็คหน่อย ว่าท่านเป็นราศีสิงห์จริงหรือเปล่า คือคนเกิดประมาณวันที่ สิบสี่ สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์แล้วหรือยัง แล้วก็ประมาณวันที่ สิบสี่ กันยายนจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ยังเป็นราศีสิงห์จริงหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับปีพุทธศักราชหรือพศที่คุณเกิดนะคะ ไปเช็คหน่อย แล้วก็สวัสดีทุกท่านทุกราศี แต่ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีสิงห์ค่ะ ดาวราหูเข้ารอบที่ราศีกุม สิบแปด ปีหนึ่งครั้ง ครั้ง ย้อนทวนความไปครั้งล่าสุดก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในราวๆนี้ค่ะ ฟองสบู่แตก นะคะ ฟองสบู่แตก ต้มยำกุ้ง <laughs> วิกฤตต้มยำกุ้งในประเทศไทย <coughs> คำว่าดวงแตกมันคือทำให้เกิดสภาวะแตกแยก ก็มันแตกนั่นแหละ <laughs> มันเป็นเสียงเสียงนั่นแหละ อะไรที่ทำให้คุณดวงแตก คนเกิดวันอาทิตย์ คุณกำลังจะเจริญเติบโต คุณมีภาระบทบาทหน้าที่ใหญ่ คุณมีภาระบทบาทหน้าที่ใหญ่ คุณจะได้ทำสิ่งนั้น คนเกิดวันจันทร์งาน จะทำให้คุณดวงแตกอย่างใดอย่างหนึ่ง คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร ตำแหน่งงานจะยิ่งใหญ่ขึ้น เลยทำให้คุณวุ่งยุ่งวุ่นวายกับชีวิต หรือไม่ก็ใครที่อยากจะสอบอะไรก็แล้วแต่ ในส่วนของ พวกมาเฟียอิทธิพล ผู้ทรงบารมีสรรพสามิตที่เกี่ยวกับสุรายาสูบ โรงงานกลั่นสุรา พวกเคมี พวก สิ่งที่เกี่ยวกับการประมูลรับเหมาก่อสร้างพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้ชีวิตคุณยุ่งเหยิง คนเกิดวันพุธราหูเรื่องเงิน เงินนะคะ บางคนมีเงินคือความสุขความสำเร็จ ก็จะทำให้ชีวิตยุ่งวุ่นวาย คนเกิดวันพฤหัสบดีก็จะมีวิถีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นมากยิ่งขึ้น หรือต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับ หรือการ connection คนอื่น คนอื่นๆ แล้วเราก็เป็นรองเขานะคะ เราจะไปยอมเขานู่นนี่นั่น บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คนเกิดวันศุกร์ การเดินทางของดาวราหูเข้าตำแหน่งเกษตราบ้านตนเองที่ราศีกุม ทุก ราศีทุกลัคนา เป็นห่วงคนเกิดวันศุกร์ที่สุด เพราะ ดาวราหูคือทักษากาลกินี คือความเสื่อมความทุกข์ความแย่ความวิบัติความชิบหายความทุกข์ทรมาน ความไม่ดีต่างๆ ล้มละลงล้มละลายเหล่านี้ค่ะ ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์ชาวราศีทุกราศีนั่นแหละ โดยเฉพาะมันมะเร็งลัคนาราศีสิงห์ก็ขอให้ระมัดระวังตัวพิจารณารอบคอบก่อน ออกดาวล่วงหน้าหนึ่งปีเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เตรียมตัวนะคะ คนเกิดวันเสาร์ ก็จะมีบุญอำนาจวาสนาส่งเสริมให้ท่านเจริญเติบโตบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันพุธราหูถ้าจะแตกถ้าจะวุ่นวายเพราะตัวคุณเองกับคนในสายเลือดหรือคนในครอบครัวแล้วก็บริวารอาจถ้าบอกว่าในที่ทำงานก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำให้เราดวงแตกได้แต่ก็คือความยุ่งวุ่นวาย แล้วด้านเสียจริงๆมันมีเยอะแยะมากไหมด้านเสียจริงๆถ้าคนเกิดวันอาทิตย์จะมีปัญหาและอุปสรรคคือคนที่มี บางสิ่งบางอย่างสูงกว่าเราป้าน้าอาลุง <laughs> สมมุติคือเขามีศักดิ์มากกว่าเราหรือเขาเป็นคนที่เป็นหัวหน้าเรา ถ้าคนดวงซวยอาจจะถูกกดขี่กดดันจากที่คนที่เป็นหัวหน้า หรือถูกกดขี่กดกดดันจากคนที่มากบารมีกว่า คนเกิดวันจันทร์ งานอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคหรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานหรือทำงานอะไรก็ไม่ได้หรือทำอะไรแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็ขอให้เตรียมตัวด้วยภารกิจหน้าที่ของเรานั่นแหละเป็นหลัก คุณอยากจะทำอะไรณช่วงนั้นนั่นคือสิ่งที่จะเป็นปัญหาและอุปสรรคอาจจะทำความทุกข์ความเครียดมาให้ก็ได้ยกเว้นท่านที่ดวงดีงานก็จะพาไปในที่ดีคนเกิดวันอังคารระวังเกิดคดีความ คนเกิดวันอังคารระวังคดีความค่ะเป็นหลักเลยขอให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับสินกับ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารระวัง เกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะถ้าจะมีปัญหาขับรถขับเรือก็ขอให้ระวังหน่อยหรือใครที่กู้หนี้ยืมสินไฟแนนซ์ซื้อรถซื้อเรือใครที่กู้หนี้ยืมสินซื้อบ้านซื้อช่องก็พิจารณาหน่อยว่า พิจารณาหน่อยว่า มันจะรอดหรือไม่รอดเหมาะสำหรับคนที่อายุน้อยๆแต่ก็อย่างว่าดวงมันแตก ถ้าอยากจะมีอยากจะได้อยากจะเป็นก็ขอให้สมหวังแล้วก็ขอให้ดวงท่าน เจริญรุ่งเรืองส่งหนี้ให้กับแบงค์ได้นะคะหรือไม่ก็การโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะไปเมืองนอกเมืองนาก็ได้นะคะเพราะว่าดาวราหูมันคือเมืองนอกแล้วคนเกิดวันอังคารดาวราหูคือที่อยู่อาศัยด้วยถ้าใครจะเตรียมตัวไปเมืองนอกบินว่อนหรือแม้แต่ไปเที่ยวก็ไปได้เลยคนเกิดวันพุธกลางวันอาจจะเสียทรัพย์เสียสินเสียเงินเสียทองนะคะเสียความสุขความสำเร็จหรือบางคนยุ่งวุ่นวายหน้าดำคร่ำเครียด อันนี้ด้านลบหน้าดำคร่ำเครียด หรือความสุขในชีวิตสูญหายเสียหายหล่นหายนะคะ ดาวราหู ที่ทำให้ดวงแตกนี่หมายความว่า ก็เหมือนที่บอกว่ามันเสี่ยงเสี่ยงมันมันรวมรวมกันไม่ได้นั่นแหละแต่ถ้าคุม คุมอารมณ์ตนเองได้คุมความโกรธได้นะคะมันก็อาจจะเบาบางลงคนเกิดวันพฤหัสบดี ถ้า บอกว่าเราจะต้อง อยู่ในข่ายเป็นทาสของคนอื่นอย่างเงี้ย เป็นทาสใคร เป็นเด็กนักเรียนก็ทาสพ่อทาสแม่ ไปเป็นไปโรงเรียนก็อาจจะต้อง ยอมครูยอมเพื่อนไหมอยู่ในวงงานก็ต้องยอมคนอื่นมันมีเหตุให้ต้องยอมคนอื่นอาจจะด้วยกรรมนั่นแหละค่ะกรรมเก่านั่นแหละก็พูดไม่ได้หรอกเราอาจอยากจะหนีแต่หนีไม่ได้ ก็ ในฐานะ ที่คุณเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย คุณเป็น คุณเป็นระดับสูงมาเกิดมาก ดังนั้นถ้าจะก้มหัวยอมให้ใครเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่นิสัยของคุณ แต่ดาวราหูอยู่ตรงนี้คือ เราต้อง หรือถ้ามองในด้านบวก ไปบริการ สมมติเป็นสส เป็นสทเป็นอบต ต้องไปรับใช้ประชาชนอย่างเงี้ยเป็นต้น เขาพูดอะไรก็เอออหอหมกเออนู่นนี่นั่นเออหนูอยากได้รถถังค่ะเออโอเคเดี๋ยวหางบประมาณซื้อให้หนูอยากได้เอ่อการลอกคลองค่ะอ่ะเดี๋ยวผมหางบประมาณให้ก็คงจะเป็นลักษณะนั้น ลักษณะนั้นถ้ามองในแง่บวก นะคะ อย่าเหนื่อยนะคะ ในฐานะที่คุณเป็นผู้บริหารมาก่อน คุณทำกิจสาธารณะมาก่อนถ้าใคร จะทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง ต้องบริการคนอื่นมากมายก่ายกองก็เป็นช่วงดวงชะตาก็ถือว่าเป็นการสะสมบารมี คนเกิดวันศุกร์เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะว่า มันหาข้อดียากมาก ถ้าเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นคู่ ถ้าจะเข้ามาเป็นคู่ ก็เจอพวกมาเฟีย หรือถ้าจะเป็นคู่เซ็นสัญญาคู่ค้าร่วมกันก็เจอพวกหลอกลวงต้มตุ๋น หรือ คนบ้าๆบางส่วนโทษนะคะคนบ้าๆบางส่วน อะไรประมาณนี้ค่ะมันหาความดียากมาก ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วล่ะว่าจะหนักจะเบา ถ้ามีดาวราหูอยู่ตรงนี้ มันก็โคตรรุนแรง ถ้าใครมีดาวราหูเดิมอยู่ที่ราศีกุมแล้วเกิดวันศุกร์ราราหูเข้ามา แต่มันจะหาการปรับเปลี่ยนการแก้ได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาค่ะ ความเป็นจริงของทางพุทธที่ท่านตรัสรู้คือทุกข์ค่ะท่านไม่ได้ตรัสรู้สุข ทุกข์ ความจริงคือทุกข์ ที่เรามีสุขเพราะว่าตอนนั้นเรามีทุกข์น้อย ที่ฉันไปนั่งฟังใน ในรถยนต์วันหนึ่งเปิดไปเจอรุ่นนี้ไม่ฟังเพลงแล้วค่ะถ้าไม่จริงๆจะเปิดฟังธรรมะ หลวงพ่อท่านหนึ่งบอกว่าโลกนี้ไม่มีสุขเอ้าคิดในใจ มันไม่มีได้ยังไงเนี่ยก็นั่งฟังแล้วก็ฮัมบางทีก็ฮัมเพลงไปด้วยถ้าเปิดช่องเพลงที่สนใจ ท่านบอกว่าแค่ตอนนั้นเรามีทุกข์น้อย เออจริงของท่าน ก็เอาใจช่วยคนเกิดวันศุกร์ นะคะว่า เราจะแก้กรรมการกระทำเราจะแก้กรรมเก่าได้มากเพียงไหน เราจะใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้หรือต้องห้อยพระ ก่อนนอนต้องสวดมนต์ภาวนาหนักไหมอย่างนี้เป็นต้นเพื่อกันบางสิ่งบางอย่างก็กันได้เท่าที่กัน ถ้าในพื้นดวงกรรมหนักมันก็ค่อนข้างยากที่จะกันได้ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเข้าใจในเรื่องของวิชาชีวิตเพราะว่าหลังจากที่เรียนโหราศาสตร์แล้วดิฉันก็มีกรรมค่อนข้างหนัก แล้วทั้งคนทั้งเหตุการณ์ทั้งสถานที่เป๊ะตามดาวค่ะ ดังนั้นถ้าดิฉันจะทำนายด้านร้ายอยู่ก็ขออภัยท่านก็คงไม่ชอบเท่าไหร่แต่มันไม่มีใครกล้าในโลกนี้คนเก่งมีเยอะแต่คนกล้ามีน้อย หมอดูจึงพูดอวยมากกว่าที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกับคนฟัง มันหมายถึงยอดวิวด้วยมันหมายถึงการที่ลูกค้าจะเข้ามาตรวจดวงด้วยทำมาหากินกับคนก็ยากถ้าพูดแต่ด้านร้ายๆแต่ดิฉันก็ยังเพียรพยายามดิฉันก็ยังมั่นใจว่าดิฉันมีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ระวังถูกกดขี่ข่มเหงสูสีกับคนเกิด วันอาทิตย์ไหม วันอาทิตย์นี่ถูกคนที่มีอำนาจเหนือกว่า แต่คนเกิดวันอาทิตย์เอ่อคนเกิดวันเสาร์ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทุกข์ทรมานหรืออาจจะโดนคดงคดีอะไรก็แล้วแต่นะคะด้านร้าย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วล่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง พิสูจน์บุญเก่ากับกรรมเก่าเอาอย่างนี้แล้วกันคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันพุธราหูคนเกิดวันพุธราหูเนี่ยค่ะถ้าจะผิดข้องหมองใจกับคนใกล้ตัวนะคะ หรือชีวิตตัวเองมีปัญหายุ่งเหยิงจนสารพัดอย่างที่จะแก้ไขได้จนทำให้เราดวงแตกก็คือยุ่งวุ่นวาย แล้วมันจะแก้ได้หรือไม่ ธรรมชาติของดาวราหู คือดาวพลังจิต ถ้าท่านฝึกจิตได้ มีอะไรเกิดขึ้นค่อยๆแก้ไปตามสถานการณ์ อย่าโมโห ไปตามอิทธิพลของดาวราหูซึ่งเป็นตัวโกรธตัวโมโห เอาฉันเป็น มาเฟียเก่าฉันเป็นผู้มีบุญคนหนึ่งเนี่ยฉันเป็นผู้ยิ่งใหญ่นี่ฉันเป็นผู้มีอิทธิพลนี่ดาวราหู เขาจะส่งพลังความเป็นอีโก้ความเป็นตัวตนของของแต่ละคนเนี่ยออกมา ถ้ามันจะมีปัญหาอุปสรรคใหญ่เพราะว่ามันกดความโกรธความเกลียดความอาฆาตความโมโหไม่ทัน อารมณ์มันจะขึ้นเร็วมากดังนั้นในเมื่อเป็นดาวพลังจิตด้านลบก็ลองฝึกจิตดูแล้วก็นิ่งดู นะคะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เขาก็ไม่ได้มาดูดวงก่อนหน้านั้นเขาก็ยังรอดล้มรอดตายบางคนก็ยังมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาไม่ได้มาสนใจตรวจดวงเลยค่ะ แต่การที่เรารู้ข้อมูลต่างๆบนโลกใบนี้แม้แต่ทางวิทยาศาสตร์ แม้แต่ทางการแพทย์เราก็ยังไม่ต้องไปเรียนเลยเราก็แค่ดูในโลกออนไลน์อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นวิชาหนึ่งที่ส่งเสริมให้คนได้รู้มากขึ้น รู้ที่ไปที่มาของดวงแล้วว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเสาะแสวงหาผู้รู้ผู้วิเศษแล้วค่ะ เรา เราเลิก แล้วก็ คนมีปัญญามากขึ้นเพราะว่าองค์ความรู้ข่าวสารต่างๆมันถูกเปิดเผยทำให้เราได้รู้ได้เห็นมากขึ้นได้คิดมากขึ้น ก็ขอแค่สงบ สยบ ความพลุ่งพล่านความโกรธความโมโหที่อาจจะขึ้นฟิวมันขึ้นอ่ะมันธาตุลมอ่ะดาวราหูธาตุลมเข้าสู่ราศีกุมธาตุลมอ่ะลมมันจะปั่นป่วนเหมือนทอร์นาโดเหมือนพายุเฮอริเคนเหมือนพายุอะไรบางสิ่งมันปิ้วปิ้วปิ้วก็หลบ หลบหน่อยอะไรประมาณนี้ก็หาวิธีของใครของมันในการบริหารจัดการ นะคะหาวิธีของใครของมันแล้วก็พื้นดวงของคุณก็จะบอกว่าสิ่งที่นำพาให้ดวงแตกณตอนนั้นมันคืออะไร เราค่อยไปพิจารณากันทีหลังว่ามันจะได้หรือไม่ได้ส่วน ไอ้ เรือนภพเนี่ยค่ะ เรือนภพ ปัตตนิเนี่ยมันคือการเดินทางไกลข้ามทวีปด้วย ดาวราหูคือเครื่องบิน โดยทั่วไปคุณมีสิทธิ์สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้าไม่คุยเรื่องบวกเรื่องลบนะคะ คุณสมบัติของดาวราหูมันคือการเดินทางด้วยอากาศ ดังนั้น ใครอยากจะไปเมืองนอกเมืองนา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกวันเกิดคุณเตรียมตัวได้เลยถ้ามีแผนว่าโอ้อยากจะไปเมืองนอกจังเลย คิดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวรอหลังพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้ก็เก็บเงิน <laughs> ตอนนี้เก็บเงินค่าตั๋วเครื่องบินไปนะคะแล้ว ค่อยไปปีหน้า ปีหน้าดวงเปิดถ้าจะไปเดินทางไม่ว่าจะเป็นไปไปเป็นผีน้อยในเกาหลีก็ไปนะคะแต่ไปเช็คหน่อยว่าวันเกิดของเราแต่ละวันไปแล้วรอดหรือร่วง เอาอย่างนั้นนะ ทุกคนมีสิทธิ์ไปเมืองนอกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้คู่ครองต่างชาติต่างภาษา ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำมาหากินที่เกี่ยวกับดาวราหู ด้านลบก็คือพวกบ่อนการพนัน จะเปิดอะไรล่ะ ที่เกี่ยวกับหรือไม่ก็จะค้ายาบ้าไหมก็ตามสบาย <laughs> ตามสบาย นะคะเรื่องของคุณหรือใครจะเข้าแวดวง อยากจะสอบอยากจะเรียนต่อในเรื่องของสายการบินนะคะในเรื่องของ สารเคมีในเรื่องของการที่จะเรียนวิศวงวิศวะสายอะไรอะที่เกี่ยวกับ การประมูลรับเหมาก่อสร้างหรือใครจะเข้าสู่วงการการก่อสร้างก็ได้พวกหรือหรืองานประมูลรับเหมาต่างๆอย่างนี้แต่อย่าลืมว่ามันคือดวงแตก แต่อย่าลืมพื้นฐานเล็กๆมันคือดวงแตกทำแล้วสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวง หรือใครที่จะเปิดสอนอะไรที่เกี่ยวกับภาษาหรือ ดาวราหูมันคือออนไลน์ แสงสีเสียงการแสดงทั้งหลาย ดาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นนักแสดงโดยกำเนิด ถ้าใครอยากจะโดดเด่นโด่งดังในวงออนไลน์นับจากนี้ต่อไปเนี่ยออกคลิปในมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกตั้งหนึ่งเดือนอีกตั้งหนึ่งปีก่อนที่ดาวจะออกตอนนี้ซ้อมสิคะ ซ้อมสิ ซ้อมให้ฝึกความเชี่ยวชาญไม่กล้าพูดใช่ไหม ก็อัดคลิปแล้วก็พูดอัดคลิปแล้วก็พูด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันเข้าอบรม ตัวหนึ่ง เจ็ดวัน สี่หมื่น บาท อบรมนะคะ อบรมตัวหนึ่ง เจ็ดวัน สี่หมื่น บาท แล้วกลับมา ดิฉันก็มานั่งตีโจทย์ดวงตัวเองใหม่ว่าเราจะเป็นอะไร ก็คือ ดิฉันตั้งเป้าจะเป็นวิทยากรพิธีกร นักพูด ดิฉันฝึกยืนค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็ยืนอยู่ ดิฉันฝึกยืนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ ก่อนที่จะมาคุยกับพวกคุณเนี่ย ดิฉันฝึกพูด <laughs> แม่หรือพี่บางครั้งมาตามไปกินข้าว เห็นดิฉันพูดยืนอยู่ ตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่าดิฉันเป็นบ้า แต่ดิฉันฝึกค่ะ กว่าจะพูดคล่องขนาดเนี้ย แต่หลักโหราศาสตร์ มันมันตกผลึกในในหัวสมองแล้วไงคะ ก็เหลือแต่เรียบเรียงออกมาเป็นคำพูดให้พวกท่านได้เข้าใจ ฝึกสิคะ ในเมื่อดาวราหูการแสดงโลกออนไลน์มันมาแล้วคุณอาจจะโดดเด่นโด่งดังสักช่วงก็ได้ หรือถ้าพื้นดวงคุณแน่น คุณอาจจะเป็นดาราได้เลย หรือใครอยากจะลงออนไลน์อะค่ะ โอ้ไม่พูดไม่เป็นค่ะอาจารย์ พูดไม่เป็นก็ฝึกสิคะ พูดไม่เป็นก็ฝึกสิ เหมือนที่ฉันฝึกยืนฝึก <laughs> กำลังได้อารมณ์ได้ที่แม่ว่ากินข้าว บ้านมันสองชั้น ดิฉันอยู่ชั้นสองคนเดียว เขาเดินขึ้นไปบันไดก็เจอดิฉัน หรือไม่ก็มันเป็นห้องมันเสียง บ้านแบบชาวบ้านอะบ้านไม้อะมันเสียงมันก็เล็ดลอดเราอยู่แล้ว ไม่รู้เขาไป ยืนฟังนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ สงสัยตอนนั้นแม่อาจจะคิดว่าลูกสาวฉันไปแล้วมั้ง <laughs> พี่อาจจะคิดว่าไอ้นี่มัน <laughs> ที่ฉันฝึกค่ะ ฝึกพูด ฝึกยืน แล้วการร้องเพลงเหมือนกัน ที่ฉันฝึกมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ออกซิงเกิลแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดปีผ่านไป ที่พวกคุณฟังอ่ะ มันไม่ได้ทำมาปุ๊บแล้วได้ปั๊บ การจะอัดคลิป มันก็ไม่มีใครเห็นก็มีแต่คุณดูหน้าตัวเองใช้ได้หรือเปล่าว่าเสื้อผ้าโอเคป่ะโน่นนี่นั่นแต่งหน้าทำผมใต้ต่างหูเอ้ย คุณก็เช็คตัวเองก่อน ในเมื่อดาวโลกออนไลน์มันมาละ ถ้าให้มันยุ่ง มันยุ่งเพราะความสำเร็จ ถ้าให้มันแตก แตกในชีวิตคุณ แตกเพราะคุณทำงานหนัก โด่งดังโดดเด่นโด่งดังอย่างใดอย่างหนึ่งค้าขายสินค้าได้โชคได้ลาภเหนื่อยนอนหลับไม่เพียงพอ ก็เงินมันเข้าก็ทำไปสิคะ ตอนนี้ฝึกนะคะ ฝึก ถ้าแตก ก็ขอให้แตก เพราะว่าเราทำงานหนัก เราหาเงินมาก แล้วเราก็เหนื่อยนอนน้อย ถ้าใครบอกว่ากำลังจะเจริญเติบโต หรือมีคนปรามาสดูถูก ก็ขอให้เอาคำดูถูกมาทำให้เราร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ